สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ ยายออนทำอะไรยายออน
กวาดหญ้าแห้ง
กวาดหญ้าแห้ง
เออ หญ้าแห้งอัน แม่ย่าเพิ่นมาอั่นสับออกจากอัน กกไม้ให้นะ สับออกจากกกบักนอกบักนาว บ่แม่นเพิ่นใช้เครื่องตัดหญ้าบ่จ้ะว่าหรือว่าเพิ่น ใช้เครื่องตัดหญ้าบ่หรือสับบ่
เครื่องตัดหญ้าตัวมันยังแปลนบานนี่เนาะ ให้สิซับได้วะไป
แต่ว่าหั้นคือจั่งมาถอนรากบ่ได้ล่ะ
ฮะ
คือรากก็จะขึ้นมา
เดี๋ยวมันปั่นมันเนาะ
บ่
พระเจ้าตัดเป็ดเนาะ
บ่
เจ้าของบ้านก็บอกมาเบิ่งบ้านจักเทื่อ
เออ
จะเราไปเผาทางใดนะ
เอาเผานี่แหล้ว
มันไหม้ก็มังนาวเจ้าได้
ไหม้ข้าวเดียวนั่น ทำมันสิบ่ควันเฮือนเพิ่น
ก็มังนาวนี่แหล้ว
บ่เป็นหยัง แต่ว่าข้อยว่าสิหอบไปใส่ฝุ่นบ่ หากระสอบใส่อันเอาอันนั้นนะ เอาก้อนเห็ดน่ะไปสิเฮ็ดปุ๋ย หากระสอบเด้อ กระสอบเปล่าใส่
อืม
ไปใส่น้อน้อ
ไปเฮียนไม่อุ้ยไปเลย
โอ๊ตเอ็ดบ่รถโอ๊ตเอ็ดบ่
เออ
สีงามนี่รถโอ๊ตเอ็ด
รถอดเอ็ด รถน้องโอ๊ต โอ้ย <laughs> ไปใส่โอ๊ตพอเถอะ โอ้จานงวด
เออ
<laughs> ก่อนจะพูด ฮะ ไอ้โหเอาเมื่อกี้นี่ อ่านึกว่าพอเท่าหัว
ผู้ใด
บอกโห
ไอ้หก
อืม นึกว่าพอเท่าหัว เดี๋ยวจะมาเก้อโกปตี้วะไปบ้างมัน บ่ต้องฟ้าวเผาดอกถ้าเอาไว้ให้ยายเผาก็ได้มันยังบ่แห้ง
นี่แหละแห้งแล้วนะพอดี
ฮะ จุดกี่เงี้ย จักยายอ่อนนี่ล่ะเราละจุด
เลยไม่ได้เบิ่งเราเลย
ฮะ
ไม่ได้เบิ่งเราเลย
โยคือบ่เบิ่ง
เออไม่ได้เบิ่งเลย
บ่เบิ่งป้าเด้ ฮะ
จะซ้อมเจ้าของ
มีสองเท่าอยู่ดีนี่
มานครชาแนล
ฮะ
มานครชาแนล
บานาคอนสแนล
นครคือบ้านนครนี่คือเอามาจากนครพนม ตอนแรกมันจะ ไอ้ไอ้ซื้อแรกที่อันค่อยตั้งอะนะตอนไลฟ์สดอยู่นี่นะ
อืม
มันเฮียไม่ไม่มันเฮีย เลยตั้งซื้อมาได้เลย ไอ้ตัว ไอ้ที่มันเรียนลาดลาดลงไปลาดปลาอ่อนนะ
บ่ฟ้าวดอก
บ่ฟ้าบอก
บ่ฟ้าฟ้า
แจ่วยังนี่
บ่ทันเอ็ดกินบ่ฟัน
กระเอ็ดยำไหมยำกุ้ง
ยำ
ยำ
สด
อ๋อยำกุ้งปลาหมึกเด้คือบ่ยำ
ยำกุ้ง กลางพวกผู้น้อยนั้นทำบ่กิน
อ๋อยำให้ผู้น้อย ไฟบ่ได้เปิด
เปิดไหม
เออเห็นนะ เอ๊ะอยากกินยาย
ลาบ
ลาบปลาตองลาบเตี้ย
ลาบปลาตองละ ลาบเตี้ย
เอิ้นลาบเตี้ย
บ้านเฮาอีสาน
นี่น้อง
บ้านเฮา
บ้านเฮา
สาวครับสิยำกุ้งให้ลูกชายเพิ่น
อืมแม่ละลาบปลา
ยำกุ้งให้ลูกชายลูกชายชอบกินยำกุ้ง
ลูกชาย ใช่นี่พริกป่นเนาะ
พริกป่นอันนี้ก็ข้าวคั่ว หอมยังบ่ได้มา
โอ้โหหอมยังไม่มา
<laughs> ยังอยู่
ยังอยู่
เบาหอมไหมเท่าเอ้ย
ยังอยู่สวน
หอมยังอยู่สวนอยู่ครับ
เท้าไปเก็บหอม
บ่ฮู้จัก
หอมเป็นไว้เลย
อ๋อหอมเป็นแบบแบบ
บ่ฮู้จักหัวสวน
เราได้เอ็กซ์
ต้นหอมเอาได้ไปมันบ่
ห่วยก็ทอดมันตั้งกกตัวนี่เดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวหอม
เบิ่งได้ยังมีแล้ว
เดี๋ยวหอมบัว
เออยังหอมบัว
ต้นบัวเด้อเด้อเบอร์ไว้บัวกว้างบัวเด้อ
เอาหอมบัว หอมบัว
นอนโกมันเลยเนาะ
นี่เอามาจาก
โอ้เอาไปพ่อแม่เหรอ
สวนป้าออนนะครับ มาสวนป้าออนมาฝาก
เด็ดใบบ่
เอออีเอาใบมันจะไปเอามาทั้งโก้มันก็ไม่กินบอกกอกใบ
แม่ลุงเพชรนะครับ ฝากแม่นะครับเอามาฝากแม่ มีต้นหอมและหอมชี หอมชีลาวแล้วก็ผักกาด นี่ยายก็จะลังจะทำ ลาบปลา ลาบปลาตอง
เตี้ย
ลาบปลากายเนาะปลาตอง
เออปะตองกาย
อืม
ปลาตองกายบ้านเฮาเรียกว่าปลาตอง
เขาไม่ทำไมเขาเลยแม่ก็เป็นเมธแท้
ตรงนี้ก็ พริกเอาบึ้ง
นานๆทีจะได้กินนะครับ ลาบปลาตอง
อืมอร่อยเลยอร่อยเลย
ไม่ได้กินทุกวันนะครับ
แซ่บแซ่บ
น้ำบ่เย็นบาด
ยายก็อยากให้
เป่าเป่า
ยายก็อยากให้ลูกเต้ากินนะครับ นานๆที่มานะครับ จะได้กินลาบปลาเนาะ
นานทีจะได้กินลาบปลา
เราเอาน้ำก้อนนั้นไป
เออเอาไปเอาไปเอาใส่ถุงกระสอบเอาไป
นั่นแหละใส่กระสอบไปเอ็ดเป็นปุ๋ยวะ
อืมเอาไปเลยเอา
อืม
เอาไปบัวเหรอเบา
เราละเผาเนี่ยบอกเป็นตะเผาอ่ะ
อันกะเพราบัวทำแม่ว่าละเพรามันบ่มีเวลา
ก็ไม่ ก็ไม่รถของหันกระจก
อ๋อ
อืม
หมอหาย
อันสายฟืนสายไฟกระเบิง
เอากะเกะ เอาแก้ออกมาได้คาดเอาปลาไปตรงโต๊ะอยู่ให้ได้แม่
เราแก้ไปว่างกลางหมดเลย
เออเผาเลย
ทางก๊กอันทางก๊กติ้ว
เออเขาว่าไปเผามาบ่มีเวลา
มื้อเช้าเขาว่ามื้อแลงมื้อแลงเขาว่ามื้อเช้า
แล้วเบิ่งแม่เขาเอ็ดแบบนี้
นะครับ
วันนั้นประธานท่านผู้จักเว้าดอก
น้ำยังไม่เย็นนะครับน้ำร้อน
น้ำยังร้อนอยู่
ยังไม่เย็นนะครับ
ถ้าเอาน้ำร้อนใส่มันก็สุกเป็นก้อน
มันสุกเลยเป็นก้อนไม่อร่อย
ไม่อร่อย เออ ต้องตำ
โอ้กระเด็นเลย ไม่อร่อยครับ
ต้องตำอย่างนี้
เอามาโลด
บ่ต่ำกว่าสิบใบ
สิบกก
สิบใบสิบใบ
บ่ล่าจะก็ได้ดอกก็เอาผักมักที่หูคนหลายมันจังหอม
อ่า
พอเอาใบมะกรูดบ้านนี่
บ่ได้ล่าดอกลาไปห้างอยากลาเพื่อกินคำ
พอดีแล้วมากินหลายบ่หมด
อืม ไอ้ฟ้าวแล้วก็บ่พักก็เลย อันละตำบ่ได้
อืม
ล่างก่อนเด้อ
เออ เอาเขากลัวก็ใจอยู่ เอาเว้ยไปใบมะกรูดด้วยบ้านนี่หน้าบ้าน
เย็นๆก็ได้ตามไปเรื่อยสักโมงละแปดโมงเก้าโมง
หืม
เรียกเมียสิบโมงฮอด ไปห้องกลับไปเอสซื้อก๊อกน้ำแล้วกลับไปเอสมันยากเลย
อืม
ฮอดเลย
กินกับบ่ทันกินซื้อไป
ก๊อกน้ำยังไปเอาบ่ได้อ่ะ
บ่มีเนี่ยปิดเปิด
อ๋อ บ่มีสันว่า
บ่แนวซีดมันบ่มี
เออบ่มีดอกหัวซี่สปริง
ของแม่มีอยู่ของเราไปซื้อเอาเหรอ
ไป
ของแม่มีอยู่หัวสิ
ไปซื้อ ไปซื้อเอารถ
อยู่ไสร้านมัน
เพราะอีแม่มันบอกแหง
อืม
ร้านขายอุปกรณ์พวกอัน
น้ำน้ำบักกี้ไว้ท่ามันนะ
มันบ่มี
บ่มี
โอ
เพราะว่าขายอุปกรณ์นี่ไอ้
้
ก็ก่อสร้าง
ก่อสร้างไปถามรถหัวซี่ไป
บ่อยากแห้งของแม่แม่ก็รูดอันนั้นก็จิ้ม
ถ้าไปเบิ่งไว้แม่ไปถ่ายรูปไว้หัน
ทางอยู่อากาศมีทางออกไป
มี แม่ร้านดวงดาวไปทางบ้านเสียมคุณเมียก็มีบ่เนาะ
ยันบ่ ร้านอันร้านโปโลบ่เขาเอาเพชรค่ายนี่ดิบ่มีอ่ะ
บ่มี
น้องอันร้านฟ้าห้วยน้อยนี่นะไอ้
เออนี่นะไอ้ ร้านนี่นะข้างนี่นะร้านเจริญเจริญนี่นะขายอุปกรณ์พวกเครื่องไซอัน
เครื่องใช้
พวกตัดโยงตัดหญ้าพวกนี่แล้วไอ้อุปกรณ์อะไรไปเบิ่ง
เออเออเออ
แวะก็ไปเริ่มจะไง
ทางเข้าไอ้นะทางเข้า
เออเออเออ
เออ
อากาศนะ
เออเออนะอยู่ฝั่งทางนี่นะ
ฟ้าห้วยน้อยนะ
เออมันยังง่ายวะซื้อแล้วก็
เออ
อืมอืม
แล้วอยู่ใส่กับราคาพอๆกัน
คือกันนี่แล้ว
คือกันคือกัน
จะไปเว้าทำร้านเยอะพันเฮาบ่รู้จักหน้าผู้ชายยางเขาเลยเอาเป็นโค้งอ่ะ
ถูกไปเว้า ถูกไปเว้าแพงเว้าถือ
โค้งเลยแล้วร้อยเมตรพันสี่
โค้ง เออเอาซื้อไปโลด
โลละร้อยใส่ข้าวมันมันจะแพงเหรอ
อืม จะแพงปีนี้แต่เด็กก็ขึ้น
ปกติหัว สบายสิ
ใส่เขียวสิบ่แพงปานเลย
ใดเยอะนะแม่เราไปเสิร์ชใดแล้วใดคือเขาใดของอีนางอีล่านั่นคันมาท้อกับขายกันเอาเพื่อสองร้อย
เออเอาไปแล้ววะ อืม อืม
อาจิ้วกับโบซื้อ
เอาไปรถเอาไปใส่รถ
แหงไอ้ไข่ได้ปืดหรือตื้มรู้บ่ได้หรอ
มันก็แห้งบัวปั๊มมันนั้นเนาะ
บ่ทันได้มาจักเฮ็ดเลยถักแต่กันหายไป
หนูว่าใหญ่
อันบอกเอานะโอ้ แม่ก็ลืม
คุยกันไม่ได้
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
เอากดตำยังไม่ตำไม่ได้ ใส่น้ำไปเรื่อยๆ
ใส่น้ำไปเรื่อย
กำลังตำนะครับ ไม่ใช่ว่าได้กินง่ายๆนะครับ ลาบปลาเนี่ย
ๆได้นะคะใบมะกรูด
เพื่อจะทำโอ้เป็น
มาแล้วรู้ตัว
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละครับ
ยายบ่ทำมากินก็ไม่ได้กินหรอกไง
ถ้าแม่ลุงเพชรไม่ทำก็ไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าลุงเพชรก็ทำไม่เป็นนะครับ สวัสดีนะครับ